โรงเรียนสมเด็จพระราชชนนี ตั้งอยู่เลขที่ 299 หมู่ที่ 15 บ้านแก้งเรืองพัฒนา ตำบลนาจรวย อำเภอนาจรวย จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานี เขต 5 ชื่อเดิมเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน มีชื่อว่า โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนสงเคราะห์ที่ 4 ปัจจุบัน โรงเรียนสมเด็จพระราชชนนีบริหารงานโดยนายอดุลศักดิ์นารินรักษ์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา มีเขตบริการ 3 หมู่บ้านดังนี้ หมู่ที่ 3 หมู่ที่ 15 บ้านแก้งเรือง และหมู่ที่ 9 บ้านแก้งขี้เหล็ก มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 20 คน ไปช่วยราชการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน นักการภารโรง 1 คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 335 คน ในปีการศึกษา 2557 โรงเรียนสมเด็จพระราชชนนีได้รับการคัดเลือกให้เป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษารุ่นที่ 3 อาคารเรียนและอาคารอเนกประสงค์มีดังนี้ อาคารเรียนระดับชั้นอนุบาลขนาด 2 ห้องเรียนจำนวน 1 หลัง อาคารเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 ขนาด 3 ห้องเรียนจำนวน 1 หลัง อาคารเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 ขนาด 3 ห้องเรียนจำนวน 1 หลัง อาคารเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ขนาด 4 ห้องเรียนจำนวน 1 หลัง ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์จำนวน 1 ห้อง ห้องปฏิบัติการวิทยาศาสตร์จำนวน 1 ห้อง ห้องสมุดจำนวน 1 ห้อง ห้องตัดผมจำนวน 1 ห้อง สนามเด็กเล่นตามหลักพัฒนาการทางสมอง Brain Based Learning จำนวน 1 แห่ง โรงอาหารที่ปรับปรุงจากอาคารอเนกประสงค์จำนวน 1 อาคาร ห้องน้ำนักเรียนจำนวน 20 ห้อง ห้องน้ำครูจำนวน 2 ห้อง และบ้านพักครูจำนวน 3 หลัง คุณธรรมอัตลักษณ์ ซื่อสัตย์มีวินัยใส่ใจรับผิดชอบ นอบน้อมจิตอาสา คุณธรรมเป้าหมาย ซื่อสัตย์ มีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตอาสา
ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนสมเด็จพระราชชนนีได้ดำเนินรูปแบบกระบวนการจัดการเรียนการสอน และรูปแบบกิจกรรม ที่สนับสนุนส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ของนักเรียน และยังขับเคลื่อนโรงเรียนตามรูปแบบแผนพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาอย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้เนื่องจากโรงเรียนสมเด็จพระราชชนนี ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โรงเรียนได้ปรับรูปแบบกิจกรรม การจัดการเรียนการสอน รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆ เพื่อให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ และมีความพร้อมในการเรียนมากที่สุด โดยผลจากการดำเนินโครงการและกิจกรรม การขับเคลื่อนโรงเรียนคุณภาพด้วยแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาสู่การปฏิบัติจริง โดยยึดรูปแบบ 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์มีดังนี้ครับ เสาหลักที่ 1 ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนได้จัดทำโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อส่งเสริม สนับสนุน ให้บุคลากรของโรงเรียนเข้าร่วมการอบรม ประชุม สัมมนาตามโอกาสต่างๆ เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาตนเอง โครงการตามกลยุทธ์ที่โรงเรียนใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาครูให้มีคุณภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน คือ 1. โครงการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 2. โครงการพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกระบวนการเรียนรู้ 3. โครงการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม และเทคโนโลยีการศึกษา กลยุทธ์ที่ 5 การบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพ โรงเรียนได้จัดทำโครงการในการบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพ ตามเสาหลักที่ 1 จำนวน 3 โครงการ ประกอบด้วย 1. โครงการพัฒนาระบบประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษา 2. โครงการพัฒนาระบบบริหารจัดการโรงเรียนคุณธรรม 3. โครงการส่งเสริมโรงเรียนสุขภาวะ เสาหลักที่ 2 ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ กลยุทธ์ที่ 2 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โรงเรียนได้จัดทำโครงการที่สอดคล้องกับความสำเร็จอย่างมีคุณภาพจำนวน 4 โครงการประกอบด้วย 1. โครงการส่งเสริมความเป็นเลิศทางวิชาการ 2. โครงการพัฒนาห้องเรียนสู่ห้องเรียนคุณภาพ 3. โครงการพัฒนาห้องสมุดสู่การยกระดับผลสัมฤทธิ์ 4. โครงการเครือข่ายความร่วมมือเพื่อการเรียนรู้ เสาหลักที่ 3 ปลูกฝังวินัย คุณธรรม จริยธรรม กลยุทธ์ที่ 3 พัฒนาคุณลักษณะของนักเรียนให้มีวินัยคุณธรรมจริยธรรม 1. โครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมในโรงเรียน 2. โครงการวันสำคัญ 3. โครงการส่งเสริมสุขภาพกีฬาและนันทนาการ กลยุทธ์ที่ 4 พัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ 1. โครงการส่งเสริมหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง 2. โครงการพัฒนาสหกรณ์โรงเรียนสู่อาชีพ 3. โครงการพัฒนากิจการนักเรียน 4. โครงการพัฒนาลูกเสือ โรงเรียนสมเด็จพระราชชนนีได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านการจัดกระบวนการเรียนการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหารายวิชา และเกิดประโยชน์สูงสุดในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้สู่ผู้เรียน ผลที่เกิดกับนักเรียน 1. มีสัมมาคารวะ 2. แต่งกายถูกระเบียบ 3. จัดเก็บสิ่งของเครื่องใช้อย่างเป็นระเบียบ 4. ปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมายอย่างสม่ำเสมอ 5. ดูแลรักษาทรัพย์สินของส่วนรวม 6. มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อเพื่อน ครูและผู้อื่น 7. อาสาทำประโยชน์ต่อส่วนรวมทั้งในและนอกโรงเรียน 8. นักเรียนมีความรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย มีจิตอาสาช่วยเหลืองานด้วยความเต็มใจ มีความพร้อม สามารถนำเสนอผลงานได้ชัดเจน มีห้องแสดงผลงานของนักเรียน มีเอกสารและร่องรอยกรอบความคิดจัดแสดงไว้ พร้อมผลงานที่เกิดจากการทำกิจกรรมของโครงงาน ผลที่เกิดขึ้นกับครู 1. ครูได้รับแรงจูงใจและกำลังใจ การเสริมแรงด้านบวกจากผู้บริหาร การพัฒนาตนเองด้านจิตวิทยาการสอน เน้นการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง สร้างความรักความผูกพันผ่านกิจกรรมโครงงานคุณธรรม เกิดความใกล้ชิดระหว่างครูและนักเรียน 2. ครูมีการพัฒนาตนเองด้านจิตวิทยาการสอน เช่น การพูดจา และไม่มีการลงโทษ เน้นการปฏิบัติตนเป็นแบบอย่าง สร้างความรักความผูกพันผ่านกิจกรรมโครงงานคุณธรรม 3. การจัดการเรียนการสอนแบบโครงงาน และสอดแทรกคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ 4. การทำงานของครูมีกระบวนการทำงานเป็นทีมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ผ่านกระบวนการ PLC 5. รับนิเทศแบบกัลยาณมิตร ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูสอนที่เน้นทักษะและกระบวนการ และการสร้าง PLC เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 6. คณะครูมีข้อตกลงร่วมกันที่จะลงไปยืนเข้าแถวกับนักเรียนในตอนเช้า แต่งกายให้ถูกระเบียบตามวันที่กำหนด วางรองเท้าและทิ้งขยะให้เป็นระเบียบ ซึ่งถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียนได้ 7. คณะครูมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนโครงการเป็นอย่างมาก มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของตนเอง ทางด้านการแต่งกาย ความมีวินัย การมีจิตอาสา ประพฤติตนเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียน การลงไปร่วมคิดร่วมทำกับนักเรียน ผลที่เกิดขึ้นกับผู้อำนวยการโรงเรียนและโรงเรียน 1. ผู้บริหารเปิดโอกาสให้มีส่วนร่วมในการแสดงความเห็น และร่วมกันกำหนดวิธีการดำเนินงาน โดยใช้กระบวนการ PLC 2. ผู้บริหารให้ความสำคัญกับครู ต่อการพัฒนานักเรียนให้มีคุณธรรม จริยธรรม อันเกิดจากการพัฒนาด้วยการใช้กิจกรรมจากโครงงานคุณธรรม สอดแทรกคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน สร้างแรงจูงใจ ให้กำลังใจในการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการเรียนรู้ ทำให้ครูอุทิศเวลา ทุ่มเทให้งานสอน และดูแลนักเรียนได้เต็มที่ 3. ใช้การนิเทศแบบกัลยาณมิตร การใช้จิตวิทยาเชิงบวก ส่งเสริม สนับสนุนให้ครูสอนเน้นทักษะ และกระบวนการ และการสร้าง PLC เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 4. การทำงานเป็นทีม สร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ครูเพื่อศิษย์ 5. สภาพแวดล้อมร่มรื่น บริเวณโรงเรียน และห้องเรียนสะอาด ด้วยความร่วมมือของนักเรียนทั้งโรงเรียน มีการแบ่งเขตความรับผิดชอบที่ชัดเจน 6. บรรยากาศการทำงานอบอุ่น เป็นกันเอง 7. โรงเรียนมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้โดยบูรณาการหลากหลายรูปแบบ ฝึกทักษะให้นักเรียน คิดวิเคราะห์ นำกระบวนการจิตศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ผลที่เกิดขึ้นกับชุมชน 1. โรงเรียนมีกระบวนการส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการพัฒนาคุณธรรมในโรงเรียนจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง กำหนดให้มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาเป็นประจำ เพื่อร่วมกันกำหนดเป้าหมาย และขั้นตอนการดำเนินงานสู่การเป็นโรงเรียนคุณธรรม 2. ดำเนินการประชุมผู้ปกครองก่อนเปิดภาคเรียน เพื่อให้ผู้ปกครองรับทราบแนวปฏิบัติและมีส่วนร่วมในการจัดกระบวนการเรียนรู้ของนักเรียน
2. ผลการปฏิบัติหลังจากเข้ารับการอบรม โครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและครู เพื่อพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โครงการกองทุนการศึกษา จากการเข้ารับการอบรม ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนสมเด็จพระราชชนนี ได้ร่วมการประชุมวางแผนเพื่อออกแบบ เครื่องมือพัฒนาพฤติกรรมเชิงคุณธรรมของนักเรียน เพื่อให้สอดคล้องกับคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนได้มีการกำหนดปฏิทินการใช้เครื่องมือพัฒนาพฤติกรรมเชิงคุณธรรมของนักเรียน เพื่อใช้ในการดำเนินกิจกรรมให้เป็นไปในแนวทางเดียวกันทั้งโรงเรียน เมื่อมีเครื่องมือพัฒนาและปฏิทินการใช้เครื่องมือแล้ว ครูประจำชั้นจะทำความเข้าใจกับนักเรียนในห้องเรียนของตัวเอง แจกแบบบันทึกพฤติกรรม แจ้งปฏิทินการใช้เครื่องมือ ตลอดจนให้คำแนะนำในการบันทึกพฤติกรรมเชิงคุณธรรมของนักเรียน การบันทึกพฤติกรรมเชิงคุณธรรมของนักเรียน จะดำเนินการในทุกวันศุกร์ของคาบคุณธรรม จึงส่งผลและสามารถสรุปพฤติกรรมความดีที่นักเรียนชอบทำ ตรงกับคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียนรายระดับชั้น สรุปได้ดังนี้ พฤติกรรมความดีที่นักเรียนชอบทำตรงกับคุณธรรมเป้าหมายของโรงเรียน สรุปเป็นภาพรวมของปีการศึกษา 2564 พบว่า มีความซื่อสัตย์ ร้อยละ 43.65 มีวินัย ร้อยละ 29.9 มีความรับผิดชอบ ร้อยละ 48.22 และมีจิตอาสา ร้อยละ 44.35 ข้อมูลนักเรียนทุนพระราชทาน 1. นายดนัย ชยาพันธ์ ได้รับทุนพระราชทานเมื่อปีพุทธศักราช 2557 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสมเด็จพระราชชนนีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เมื่อปีการศึกษา 2558 ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี คณะครุศาสตร์ วิชาเอกพลศึกษา ระดับชั้นปีที่ 5 เกรดเฉลี่ย 3.52 2 นางสาวอริสรา วิลานันท์ ได้รับทุนพระราชทานเมื่อปีพุทธศักราช 2557 สำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนสมเด็จพระราชชนนีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เมื่อปีการศึกษา 2560 ปัจจุบันกำลังศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี คณะศิลปศาสตร์ วิชาเอกสังคมศึกษา ระดับชั้นปีที่ 2 เกรดเฉลี่ย 3.07 3 เด็กหญิงกนกวรรณ นันทนา อยู่ระหว่างประกาศผลการคัดเลือกเป็นนักเรียนทุนพระราชทานปีพุทธศักราช 2565 ปัจจุบันกำลังศึกษาในโรงเรียนสมเด็จพระราชชนนีในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ความต้องการเพิ่มเติมของทางโรงเรียนสมเด็จพระราชชนนี 1. อาคารเรียนระดับชั้นอนุบาลขนาด 2 ห้องเรียน และ 2. โรงอาหารขนาดจำนวน 260 ที่นั่ง โรงเรียนสมเด็จพระราชชนนี ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ